อ่ะ มาทุกคนมา มาดูเป็ด เป็ดก็มีจ้า เป็ดกับกับ พี่น้องจ้า มีเป็ดด้วย พาไปดูเขา ไปดูเป็ดเล่นน้ำกัน นี่จ้า กับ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  ลงไปแล้ว ลงไปแล้ว ลงน้ำไปแล้วค่ะทุกคน นี่เป็ดกับกับ แหม บรรยากาศเขาน่าอยู่เนาะ ร่มรื่น มีสระว่ายน้ำด้วยนะ พี่น้องเอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว เป็ดกับกับ หลายตัวอยู่ทุกคน กลางน้ำก็มี เป็ดกับกับมันลอยน้ำเป็นเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศที่เขาอยู่ร่มรื่นดีดีพี่น้องจ้ะ พระเจ้าเพิ่นเลี้ยงเป็ดไว้พี่น้อง เอ๊ะ ดูดูดู ร่มรื่นดี เออ นู่นฝั่งนู้นก็มีเป็ดพี่น้องเพิ่น ฝั่งนู้นก็มีจ้า เป็ด พระเจ้าเพิ่นเลี้ยงเป็ดไว้ทุกคน เออ ดูที่เขาอยู่ มาดูที่เขาอยู่ทุกคน เป็ด เป็ด เป็ดจ้า เป็ด อ๋อ นี่ค่ะทุกคน มาดูนี่ มาดูนี่ เขาน่าอยู่ โอ้ มองไปสิคะ ฝั่งทางโน้นก็มีห่านค่ะ ห่านก็มีพี่น้องเอ้ย หุ่นเดียวไปตั้งหุ่นกับห่าน เดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมอยู่ทุกคน เออ มันร่มรื่นดีเนาะ ซ้ำนี่แหละ